จนทุกคนถามเราก็บอกเนี่ยลูกสาวเขาก็ยิ้มแล้วก็คือเหมือนว่าเรายอมรับเขา
อืม
เหมือนเรายอมรับเขาแล้วเขาก็ยอมรับเราแรกก็ยังไม่กล้าคุย เขามีอะไรเขาจะไม่ค่อยคุยกับเราเขาจะสื่อสารทางย่า
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ว่าอยากได้อะไรไหมบอกกับพ่ออ่ะทำไมไม่บอกกับพ่อเอง ต้องบอกกับพ่อเองไม่ต้องไปบอกย่าหรอก พอเขาเรียนสูงขึ้น
ค่ะ
เพื่อนๆก็จะถามเราก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันแม่เขาไม่มีแม่นี่แล้วพี่สาวก็ไม่ว่างพี่สาวไม่ว่างพี่สาวต้องไปทำงานไปเองดีกว่า แต่งตัวผู้หญิงเลยเข้าไปในโรงเรียนเนี่ย เป็นแม่
เหรอ
ก็แต่งผู้หญิงไปเลยก็จะได้เคก็แบบ
แล้ว
ไป
คนจำเราได้ไหมพี่
จำได้ คือมันโดดเด่นนะเด่นชัดมากเพราะว่า
ใช่
คนมนุษย์จริงๆก็ไม่กล้าแต่งแบบนี้ละค่ะก็คือแบบไปเลยไปปุ๊บแล้วเขาก็ยิ้มแบบเขาก็ดีใจ จนทุกคนถามเราก็บอกเนี่ยลูกสาวเขาก็ยิ้มแล้วก็คือเหมือนว่าเรายอมรับเขา
อืม
เหมือนเรายอมรับเขาแล้วเขาก็ยอมรับเราถามกันอะไรเงี้ยแบบอ่ะ แต่ดีเขาก็พูดเองเขาบอกดีมีทั้งพ่อทั้งแม่เลยเขาก็ดีใจเขาอะเขาก็อา